วันนี้ครับ 6:30 นะครับก็รอบ 16 ทีมของเอเชียนคัพก็อุซเบกิสถานครับจะพบกับทางด้านทีมชาติไทยก็อย่าลืมนะครับพี่น้องทุกท่านอย่าลืมส่งแรงใจนะครับไปเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยแล้วกันนะครับนี่คือรอบ 16 ทีมแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้นะครับทีมชาติไทยเจองานยากด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์กับทีมชาติของเราด้วยแล้วกันนะครับอ่ะส่วนพี่น้องท่านใดนะครับที่ติดตามผลงานเมื่อคืนของเรานะครับในช่องหลักแจ็คอินไซด์เมื่อคืนเบนฟิก้าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับก็ทำผลงานนะครับ แตกมาต่อเนื่อง 5 วันติดๆแล้วนะครับสำหรับคู่เน้นของเราทางหน้าคลิปช่องหลักนะครับแล้วก็ส่วนคู่วีของเราเมื่อคืนนะครับก็ถือว่ายังคงมาตามทรงอยู่นะครับแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกท่านด้วยและที่มีมากไปกว่านั้นครับใครที่มาติดตามในครอบครัวแจ็คอินไซด์อย่างที่เราเคยบอกกันไว้ครับติดตามในกลุ่มครอบครัวจะได้มากกว่าทางหน้าคลิปมากกว่าทางหน้าไลฟ์สดอีกนะครับเมื่อคืนมีชุดแพ็กเกจ4ทีมนะครับรวมไปถึงสายสดครึ่งแรกแค่45นาทีแรกเมื่อคืนอิ่มกันในแบบจุกๆอีกแล้ววันนี้ครับใครที่อยากจะติดตามแบบนี้นะครับสามารถร่วมครอบครัวกันได้นะครับถ้าใครเป็นสมาชิกใหม่ก็สามารถแจ้งรับเสื้อรับแก้วกับแอดมินแจ็คอินไซด์ได้เลยนะครับก็เอาไปใช้กันแบบฟรีๆเท่ๆนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายรวมถึงได้เข้ากลุ่มครอบครัวกันด้วยนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับเราไปลุยกันต่อนะครับเราจะมานับ6ด้วยกันในศึกของแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับก็ค่ำคืนนี้ครับผมหยิบยกคู่ของโมร็อกโกนะครับที่จะพบกับทางด้านแอฟริกาใต้ซึ่งเกมการแข่งขันระหว่างคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์อย่างโมร็อกโกได้เลยนะครับเดี๋ยวส่วนข้อมูลฉบับเต็มทำไมแจ็คอินไซด์วันนี้ถึงให้เชียร์โมร็อกโกเดี๋ยวรอติดตามดูไลฟ์สดได้ครับเวลา 17 นาฬิกาตรงทุกช่องทางครับไว้เจอกันครับทุกคนครับ